สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิปหลักวนของตะเกียงกระเช้าใหญ่ตะเกียงกระเช้าใหญ่เนี่ย มันมีคอม้าอยู่สองแบบนะครับ คือคอม้า มีไม่ใช่คอม้าคือหลักวนน่ะหลักวนของตะเกียงอ่ะมันมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือใส่นมหนูสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ อันนี้เป็นหลักของกระเช้าใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นนมหนู หกเหลี่ยมเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นหลักวนของกระเช้าใหญ่เหมือนกัน ใช้กับพวกกระต่าย400ครับ ซึ่งเข็มมันเป็นแบบนี้ ส่วนเข็มสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเข็มของกระเช้าใหญ่ที่เป็น214ผีเสื้อครับที่เป็นเข็มลบมุมมาครับ เนี่ยครับคราวนี้วิธีเอามาใส่กับ กระเช้าใหญ่เนี่ยถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วมันฝืนเกลียวอะครับ คือเวลาเราใส่เข้าไปแล้วมันฝืนเกลียวมันขันเข้าไม่ได้ คือมันตึงอะครับเวลาเราใส่เข้าไปใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปในตะเกียงปุ๊บเนี่ย พอเราขันเนี่ย คือเกลียวมันไม่เข้าอะครับมันไม่สามารถหมุนเกลียวเข้าไปได้เนี่ยอย่าฝืนนะครับเพราะมันคนละเกลียวกันถ้าเราฝืนเนี่ย อาจทำให้หลักล่างเสียไปเลยครับหม้อตะเกียงลูกนั้นคือเสียเลย ผมอธิบายนะครับหม้อหลักล่างเนี่ยมันไม่ได้เอาไปเสียบใน กระเช้าใหญ่มันไม่ได้เสียบแล้วไร้ตะกั่วเฉยๆนะครับ ถ้าผ่าดูเนี่ยมันจะมีแหวนครับแหวนเหล็กรองข้างล่าง กันให้มันกันที่มันจะทะลุรั่วอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งอันตรายมากหม้อถังตะเกียงเนี่ยเป็นหม้อแรงดันนะครับ อันตรายมากครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราทำตะเกียงแล้วเราไม่ test ครับใช้เกจ test แรงอัดนะครับ ไอตัวเกจ test แรงอัดเนี่ยแพงมากครับ มันจะตัวคล้ายๆกับเกจวัดแอร์ครับ ที่มีเกจ 3-4 อันนะครับพวกนั้นแล้วก็เอามา jump test กับถังตะเกียงเนี่ยครับ พวกนี้ราคาสูงมาก แต่เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราเอาใส่อย่างเงี้ยเราจะไม่ test ครับเวลาไร้ตะกั่วเนี่ยเราไม่ test เลย พอเสร็จปุ๊บไม่รู้ว่าเราเอาเลยเนี่ยครับอันตรายมาก แต่นี่ก็มาทำคลิปแบ่งปันนะครับว่าไอ้พวก หลักวนกระเช้าใหญ่เนี่ยถ้ามันหมุนเข้าไม่ได้เนี่ยอย่าฝืนครับเพราะว่าเกลียวของหลักวนกับเกลียวของหลักล่างเนี่ยมันเกลียวคนละเบอร์ครับมันใช้กันไม่ได้ถ้าฝืนเกลียวเนี่ยก็คือจะพาเกลียวเสียหมดเลยครับ นี่แหละครับเพราะว่าบางทีเห็นว่ามันเป็นหลักวนกระเช้าใหญ่เนี่ย มันใช้กันไม่ได้นะครับ คือลองเอาใส่เรียบร้อยแล้วครับขันเกลียวอะไรเรียบร้อยแล้วว่าเพราะว่าไอ้พวกหลักวนธรรมดาเนี่ยมันจะใส่ของ พวกมงกุฎไม่ได้ของกระต่ายอย่างเงี้ยครับที่เป็นหลักหกเหลี่ยมนมหนูหกเหลี่ยมครับเอามาใส่กับกระเช้าพวก มงกุฎอะไรพวกนี้ไม่ได้ครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็ มาทำคลิปมาครับ แบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า จะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลเป็นกรณีศึกษาครับ คือด้วยความจริงแล้วนะครับตะเกียงเนี่ยผลิตในต่างประเทศแต่ละประเทศเนี่ยระบบที่ใช้เนี่ยมันต่างกันครับระบบเกลียวที่ใช้เกลียวนิ้วเกลียวเซนเนี่ยครับระบบเมตริกกับระบบอังกฤษเนี่ยคนละอย่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลย เกลียวนี่พลาดนิดเดียวนี่คือจบเลยครับอย่างเช่นเกลียวในกระบอกสูบนี่ครับขันเข้าแล้วขันออกไม่ได้เลยครับขันออกกระบอกสูบพังเลย เอาตรงๆเลยนะครับอย่างเช่นกระบอกสูบของตะเกียงไอด้า214กับไอด้า103เนี่ยครับ ทั้งๆที่เป็นตะเกียงเยอรมันทั้งคู่นะครับ แล้วใช้เช็ควาล์วขันเข้าเนี่ยขันเข้าถามว่าขันได้ไหมขันได้นะครับอย่าขันออกนะครับ ขันออกเรียบร้อยเลยครับพังเลยต้องเปลี่ยนกระบอกสูบใหม่เลยตะเกียงตัวนั้นน่ะ ก็เลยต้องตามหาช่างที่ไร้กระบอกสูบ เนียบๆมาครับ นี่แหละครับคือปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วอย่างเช่นพวกหลักวนกระเช้าใหญ่เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ก็ ทำคลิปมาแบ่งเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ถ้าไปเจอแบบนี้อย่าฝืนนะครับแล้วก็สั่งซื้อหลักวนใหม่เลยแล้วก็แจ้งกับเขาไปเลยว่าเป็นหลักวนกระเช้าใหญ่ใช้กับนมหนูสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยครับเอาให้ชัด จะได้ไม่เสียสตังค์ฟรีอะครับ นี่ก็ทำคลิปมา แชร์ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิก ไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบตะเกียงใหม่ก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษาครับเผื่อจะมีประโยชน์ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ น่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคนที่รู้แล้วก็ผ่านๆไปครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิปจนจบ